คลิปนี้ไม่มีหัวข้อนะคะ แต่จะเปิดนะคะห้าใบ แล้วก็จะอ่านตามสิ่งที่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ เปิดใจรับฟังนะ มาดูกันนะคะว่า พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานที่ดีไหมนะคะ จะต้องระวังตัวหรือจะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงเพื่อที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ ให้ไพ่แนะนำนะ มาดูกันนะคะอ่ะเชื่อว่าเป็นพลังงานที่ดีแน่นอนนะคะ เตรียมตัวได้เลย โอ้โห ใบแรกปังเลยจ้ะ พลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา พลังงานของโชคลาภ เงินก้อนโต เงินก้อนใหญ่ คนดวงดีนะคะ คนที่ดวงนะคะกำลังจะหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้น อุ๊ย แค่ไพ่หนึ่งใบที่ขึ้นมาพลังงานตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์มีโชค มีลาภ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ เดินทางต่างประเทศนะคะ บางคนอาจไปเรียน บางคนอาจจะไปเที่ยว บางคนอาจจะไปติดต่อเรื่องการงานนะคะ เป็นพลังงานของการเดินทาง เป็นพลังงานของการได้รับข่าวดี ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ใครที่ ทำนายหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หรือนายหน้าออนไลน์ก็ดีค่ะ จะเติบโตนะคะ จะมั่นคง จะไปได้เรื่อยๆ เป็นพลังงานของคนที่ดวงกำลังจะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดี วันนี้ถ้าถ้าทุกคนยังไม่ถึงจุดที่มีกำลังพูด มันแปลว่าคุณกำลังจะไปในจุดที่มันดีขึ้นกว่าคนที่อยู่ตอนนี้ดีมันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าคุณยังติดขัด คุณยังสะดุด คุณยังไปไม่ถึงไหน เดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งท้อกับชีวิตนะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ หุยขนลุกจังเลยค่ะ พลังงานของคนที่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือวันนี้ ใครมีปัญหาอะไรนะคะ ลองขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวก็ได้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ พลังงานนี้เป็นพลังงานของ มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือ มีคนรอบข้างนะคะ มีคนรักที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีคนนะคะ อุปถัมภ์นะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ สองถ้วยนะคะ ความรัก ความเมตตานะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นพลังงานของความรักก็ดี อ่า ความรักที่ไม่ได้หมายถึงการครอบครองค่ะ เป็นพลังงานของคนที่หวังดีกัลยาณมิตร พลังงาน ไปรับคำทำนายเลยค่ะ สี่ไม้เท้า ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ความสุข ความสำเร็จเห็นไหมคะ พลังงานของการ การงานมั่นคง ชีวิตนะคะ มั่นคงนะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ อุ๊ย อุ๊ย ขนลุกจังเลย เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไพ่สองใบนี้นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น อู้ ดีมากๆค่ะนะ ดีมากๆเลย เป็นของพลังงานของนะคะ พระแม่นะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี พระแม่ธรณีก็ได้นะคะ ใครที่อยากสำเร็จเรื่องการงาน เรื่องการเงิน หรือเรื่องความรักค่ะ ไปขอพรพระแม่ได้เลยนะคะ พลังงานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือแม่ย่าก็ได้นะทุกคนนะคะ พลังงานนี้คุณจะได้ ความเมตตานะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือหรือมีข่าวดีในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะนำข่าวดีมาให้ จะนำความโชคดีมาให้ หรือคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ จะมีเกณฑ์นะคะ เจอคู่ที่ดีนะคะ เจอสายเปย์นะคะ ความรักความอบอุ่น บางคนอาจจะเจอผู้ชายที่อาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้ว แต่ว่าผ่านการแต่งงานหรือใดๆนะคะ แต่เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ จะเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะ เป็นพลังงานที่ดีมากค่ะ รับคำทำนายเถอะนะคะ หลังจากนี้ค่ะ ดวงของคุณจะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน การเงินดี การงานดี ความสัมพันธ์ดี ความมั่นคงในชีวิตนะคะ อู่ รับคำทำนายแล้วแชร์ออกไปค่ะ